บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณอาคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน FC เมื่อเช้านะครับ แอดนัยบุกไปที่บ้านนะครับผม มีเรื่องด่วนต้องแจ้งนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวชมคลิปกันเลยครับผม ก็แอดนัยนะครับผม เมื่อเช้านะครับ ไปหาผมอยู่บ้านนะครับผม ผมก็เอาแอดนัยมาทำไมนะครับ มาแจ้งข่าวด่วนนะว่า เอาเสื้อผ้านะ FC ไปมอบให้กับพี่น้องเราแถวฝั่งลาวนะครับผม จะบอกไปวันไหน แอดนัยบอกว่าวันพรุ่งนี้เลยนะ FC พรุ่งนี้เลยนะครับ ก็จะมีไปด้วยก็มีเอกกี้นะครับผม แล้วก็แอดนัย ผม แล้วก็โกโกไลท์นะครับ เห็นบอกว่าจะมีช่องเพจทางเฟซบุ๊กอยู่นครพนมอีกท่านหนึ่งนะครับผม ส่วนกัปตันดับซิ่งนะครับ กัปตัน เห็นแอดนัยโทรไปเมื่อกี้บอกว่านะครับผม น่าจะไม่มีใครอยู่บ้านสักอย่างนี่แหละครับผม คือถ้าโอกาสเหมาะก็จะได้ไปนะครับผม คือถ้าพร้อมก็จะได้ไป โอ้ ดำนาบ่ โอ้ เนี่ยครับ ดำนา FC อ๋อ พอเมื่อยนะ เออ ฮะ
ลงไปจำสักหน่อย
<laughs> โอเค ดูก็ดูแล้ว <laughs> เขาไม่พาดำ เขาพาบานแล้วนี่ ดูนี่ บ่าวโซ่บานเอาเห็นไหมนี่ ดำทำไมก็ไม่รู้ เหนื่อยเปล่าๆ เออ นะครับผม <laughs> ก็มาแจ้งข่าวด่วนนี่ ข่าวด่วนนะครับผม ให้ FC รับทราบกันนะครับ พรุ่งนี้เดินไป สปป.ลาวนะครับ ไปทำภารกิจของเราที่ได้คุยได้นัดกันไว้นะครับผม เดี๋ยวเดินเลาะห้วย FC ถ้ากัปตันไม่ได้ไปด้วยก็น่าจะมีรถแอดนัยคันเดียวนะที่ไปนะครับผม รถสี่ประตูของแอดนัยนะครับผม ถ้ากัปตันไปด้วยก็จะเอาไปสองคันนะครับผม เสื้อผ้าที่ FC ส่งมาให้ก็น่าจะเอาไปได้เท่าที่ไปได้นะ ก็เพราะว่าถ้าไปหมดก็ไม่ได้ มันเยอะเกินนะครับผม เราก็จะทยอยไปเรื่อยๆนะครับผม เดือนละครั้งสองครั้งนะครับ ซึ่งเรานัดผลัดวันประกันพรุ่งมาหลายครั้งแล้วนะครับผม ครั้งนี้ก็น่าจะเอาจริงครับผม ไปจริงพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้นะครับผม FC มีก็โทรหาเอกกี้แล้ว เอกกี้โอเคนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวด่วน ข่าวด่วน FC เรื่องที่จะไป สปป.ลาววันไหนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอครับ สวัสดีครับ